สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูสิริพัชร เหลาพานะคะ คุณครูจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของตัวเรา ซึ่งมีตัวชี้วัด 2 ตัวดังต่อไปนี้ค่ะ 1. บรรยายสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้ 2. ตระหนักถึงประโยชน์ของอาหาร น้ำ และอากาศ โดยการดูแลตนเองและสัตว์ให้ได้รับสิ่งเหล่านี้อย่างเหมาะสมค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้ โดยอาศัยปัจจัยที่สำคัญได้แก่ อาหาร น้ำ อากาศ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป อาจทำให้เราดำรงชีวิตได้อย่างยากลำบาก และเราอาจตายได้ในที่สุดค่ะ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้ โดยอาศัยปัจจัยที่สำคัญได้แก่ อาหาร น้ำ และอากาศ อาหารจะให้พลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย น้ำเป็นสิ่งสำคัญในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ อากาศใช้ในการหายใจ เพื่อนำแก๊สออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศนั้นไปใช้ในระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ เรามาดูเกี่ยวกับอาหารกันนะคะ อาหารเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์เราอย่างไรบ้าง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบถึงความหมายของอาหารกันก่อนนะคะ อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป แล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายในด้านต่างๆ ไม่ทำให้เกิดโทษ เช่น เนื้อสัตว์ ข้าว แป้ง ผัก ผลไม้ นม แล้วก็ยังมีสิ่งอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ร่างกายของเรามีการเจริญเติบโต สังเกตได้จากน้ำหนักและก็ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรากินอาหารต่างๆที่มีประโยชน์ครบทั้ง 5 หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสมทุกวันนะคะ จะทำให้เราได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วนค่ะ เด็กๆทราบไหมว่าอาหารหลัก 5 หมู่นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อาหารในหมู่ที่ 1 นะคะ เป็นสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ อาหารหมู่ที่ 1 นี้จะช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต และก็โปรตีนยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ซึ่งอาหารในหมู่ที่ 1 นี้ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ นม แล้วก็ถั่วประเภทต่างๆ นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูอาหารในหมู่ที่2กันนะคะสำหรับอาหารในหมู่ที่2นี้นะคะจะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตได้แก่ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันซึ่งอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะจะช่วยให้ความอบอุ่นและให้พลังงานแก่ร่างกายของเราค่ะ หมู่ที่3ได้แก่ผักประเภทต่างๆนะคะทั้งผักใบเขียวและผักที่มีสีสันต่างๆผักจะให้วิตามินและก็เกลือแร่แก่ร่างกายของเรานะคะการรับประทานผักมากๆนะคะจะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ดีร่างกายแข็งแรงและที่สำคัญนะคะช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้ดีท้องไม่ผูกด้วยค่ะ เด็กๆชอบทานผักกันไหมคะ ต่อไปเป็นอาหารในหมู่ที่4นะคะ อาหารในหมู่ที่4นะคะจะให้วิตามินแล้วก็เกลือแร่ซึ่งประกอบไปด้วยพวกผลไม้ประเภทต่างๆนะคะในผลไม้นะคะจะช่วยทำให้เรามีสุขภาพดีสร้างความต้านทานโรคให้แก่ร่างกายของเราด้วยค่ะ และอาหารในหมู่สุดท้ายคือหมู่ที่5เป็นสารอาหารประเภทไขมันนะคะซึ่งไขมันก็จะได้ทั้งจากพืชแล้วก็จากสัตว์สารอาหารประเภทไขมันนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้รับความอบอุ่นแล้วก็ให้พลังงานแก่ร่างกายของเราด้วยค่ะ การกินอาหารและการดูแลร่างกายให้เหมาะสม 1. กินอาหารให้ครบ5หมู่ในปริมาณที่เหมาะสม 2. กินอาหารให้ตรงเวลาครบ3มื้อต่อวัน 3. กินอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ปราศจากการปนเปื้อน 4. หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดไม่ว่าจะเป็นหวานจัดเค็มจัดหรือว่าเผ็ดจัดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะอาหารหลัก5หมู่ของเราในแต่ละมื้อเด็กๆต้องทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นั้นเราควรเลือกรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ในปริมาณที่เหมาะสมทุกวันทำให้ได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วนนะคะ นอกจากอาหารหลัก5หมู่แล้วนะคะสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของมนุษย์เราที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำ ร่างกายของเราประกอบไปด้วยน้ำใน2ใน 3ของร่างกายน้ำจะช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกตินะคะและน้ำยังช่วยลำเลียงสารอาหารและช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายของเราด้วยค่ะเราสามารถอดอาหารได้หลายวันแต่เราไม่สามารถอดน้ำได้ค่ะ ประโยชน์ของน้ำมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะ น้ำช่วยให้ผิวพรรณของเราสดใสเปล่งปลั่ง 2. น้ำช่วยเผาผลาญอาหารในร่างกาย 3. น้ำช่วยลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย 4. น้ำช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย 5. น้ำช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายของเรานั่นเองค่ะ นอกจากอาหารน้ำแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออากาศนะคะ อากาศ เป็นสิ่งจำเป็นในสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือพืช ทั้ง3อย่างนี้นะคะ จะต้องอาศัยอากาศในการหายใจ ถ้าเราขาดอากาศเพียงไม่กี่นาทีอาจทำให้เราเสียชีวิตได้นะคะ เราต้องการอากาศในการหายใจ เพราะว่าในอากาศนั้นจะมีแก๊สออกซิเจนที่ช่วยให้อวัยวะและระบบต่างๆในร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกติ อากาศที่ใช้ในการหายใจนั้นจะต้องเป็นอากาศที่มีคุณภาพดี นั่นก็คือไม่มีเขม่า ควัน ฝุ่น หรือว่าแก๊สที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ ประโยชน์ของอากาศมีดังต่อไปนี้นะคะเด็กๆ 1. อากาศใช้ในการหายใจของสิ่งมีชีวิตทั้งคน สัตว์ และก็พืช 2. อากาศช่วยป้องกันรังสี UV หรือรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์นั่นเอง 3. อากาศช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ ซึ่งทั้ง3อย่างนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรา เราไม่สามารถขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปได้เลยนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องตัวเรานี้นะคะ คุณครูขอฝากการบ้านให้เด็กๆไปทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆเติมข้อความลงในแผนผัง เพื่อสรุปเกี่ยวกับปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้ง3อย่างที่เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ